ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาที่วัดพระโต้งนะครับ หรือวัดป่าบุรพารามนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี นะครับผม วันนี้เราก็จะได้มาหาตัวเลขเด็ดเลขดีจากพระโต้งกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอพระโต้งอยู่นะครับ เดี๋ยวท่านก็ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ
อัน
ช่องไหนบัดนางน้อย
นะ
เปิดทรัพย์นาคีค่ะ
นี่ล่ะ ทำนาคี
อยากจะถามว่าอันเลขเลขนี่เป็นเลขขันน้ำมนต์แม่นบ่ค่ะ
ครับ
การันตีไปค่ะ
ฉะนั้นตีหมายหมายความว่าจับคู่บ่แม่
ก็บ่คือว่าอันอันนี้คือว่าอันมั่นใจแล้วแม่นบ่ที่เฮ็ดออกมาในนี่คือบ่ได้สิมีสรุปอีกอยู่
แม่น คือว่าเลขอยู่ในนั้นนะแม่
โอ้บ่
แต่นั่นนั่นที่ว่าจับคู่เนี่ย
อืม
ลูกจะเน้นให้คือว่าวันที่หนึ่งตอนเช้าตอนแม่
โอ้สิเน้นอีกอยู่คือวันที่หนึ่งตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น เน้นหมายถึงว่าตัวตัวใดมาตัวใดตัวใดคู่ตัวใดคือสามตัวสองตัวนั่นล่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ถ้าโยม เอฟ ซี เพิ่นเห็นที่ว่าทายไปแล้วถ้าเพิ่นมักตัวใดก็จับจับซื้อก่อนก็ได้
ค่ะเอาเอาที่ว่าลงล็อกเนาะค่ะเนาะ
ครับเพราะว่าไว้ว่าอยู่เนี่ยเอ่อมันมันสิซื้อบ่ได้แล้วนะเลขเพราะมันดังดังคักโพด
อืม
ดังแล้วเขาเจ้ามือเขาก็รอล็อกคือกัน
ค่ะอาจารย์ว่าเลขสิวิ่งมาตัวใดคะงวดนี้
ถ้าล่างล่างนี่เด่นสามกับสองเด้อแม่
สามกับสอง
ล่าง
ล่างมันบ่ค่ะ
แม่นบน
เอา <laughs> มักอยู่เด้อค่ะสามสองนี่มักอยู่
ว่าพูดถึงว่าเอ่อเลขติดสามกับติดสอง
โอ้เลขติดสามก็ติดสอง
แม่น
ค่ะ
เลขติดสามกับติดสองบนก็มีสองนำ
บนนี่สิมีสอง
แม่น
บนมีสองล่างมีสามบ่ค่ะ
สามกับสอง
สามกับสองนี่คือมาแน่นอนเนาะ
แม่น
วิ่งสามวิ่งสอง
ไม่ว่าวิ่งสองนั่นล่ะวิ่งสองทั้งบนทั้งล่างก็ได้แต่ว่ามักเลขที่
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แต่สองนี่อืมชั่ว
สองนี่ชัวร์ห้วยคันสองนี่
สาม มักสองหยัง
มักส่วนตัวกับมักมีมีสองหามีสองสามที่มักส่วนตัวค่ะเพราะว่า <laughs> ไปขอเพิ่นไปบนไว้ <laughs>
วันนี้ถ้าบ่บ่ล็อกนี่มั่นใจว่าจะทั้งบนทั้งล่างตัวแม่น
เพิ่นแกะทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
ดีบ่ดีอาจสิสามคือเก่า
อืมแต่วันที่หนึ่งนี่สิจับคู่ให้
แม่น
ชัวร์ๆค่ะ
นี่ตอนเช้าเช้า
วันที่หนึ่งตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าเบิ่งฟังฟังนี่มันสิซื้อบ่ได้ดอกเขาบ่ขาย
อืมตัวใดน้อบาดนี้
เพราะว่าอั่น ออกออกไปปุ๊บนี่ไว้ว่าออกไปปุ๊บนี่เลขมันก็ถึงจะเอ่อมองผิวเผินมันเป็นเลขหลายตัวแต่มันบ่แม่นเลขหลายตัวตั่วแม่ในสามมื้อมันตรงกัน
<laughs> อืม
ตรงกันอั่นสี่ตัวเนาะ
อืมค่ะ
มันบ่ตรงกันแค่ตัวเดียว
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันมีห้าตัวแต่ละมื้อเนาะ
ค่ะ
สี่ตัวนี้มันมันตรงกันทุกทุกมื้อเห็นบ่ที่ที่
สี่ตัว
แม่นที่เบิ่งนั่นน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่บ่ตรงกันน่ะมีแค่ตัวเดียวแต่คนละมื้อ
ค่ะ
แต่เว้าง่ายง่ายว่ามันเป็นงวดเมื่อกี้เนี่ยสามมื้อมันตรงกันทุกมื้อแม่เลขหมายถึงว่าตัวเลขห้าตัวแบบนี้ล่ะเฮ็ดออกมามื้อนี้ได้ตัวนี้มื้อนี้ได้ตัวนี้ตัวนี้หมายว่าสามมื้อตรงกันทุกตัวเลยงวดเมื่อกี้นี่แต่ว่ามันเข้าสามตัวตรงตรงนั่นล่ะ
ค่ะ
งวดนี้ก็ไว้ว่ามั่นใจตั่วมั่นใจอยู่ว่า
มั่นใจแม่นบ่ค่ะ <chuckles> ตัวใดน้ออาจารย์บัดนี้
แม่น
อาจารย์ว่ามั่นใจเนาะค่ะเนาะ
เลขติดสองติดสาม
ติดสองติดสาม อ๋อ
ติดสองติดสามมักตัวใดก็มันมีบ่กี่ตัวดอกในนั้นเนาะ
<laughs> มักตัวใด <chuckles> มักก็มักสามห้าสามสี่คันติดสาม สามสอง คันติดห้านี่ก็มักห้าสามคือเก่าค่ะห้าสามห้า
ก็นั่นไงมันก็กลับไปกลับมาอยู่แม่น
สอง กลับไปกลับมากันห้าศูนย์เท่านั้นแหล้วเนาะ เออ ห้าศูนย์ค่ะเลขติดห้า เอาแล้วแต่ เอฟ ซี สิจับคู่กันไปก่อนเนาะค่ะ อาจารย์สิเน้นให้วันที่หนึ่งเนาะยามมื้อเช้า
แม่น อืมตอนเช้าได้มาบ่ล่ะแม่สิได้มาบ่
ยามมื้อเช้า แต่ว่าสิ
คันบ่ได้มาก็โทรหาแม่
มา <laughs> ว่าสิมาอยู่ค่ะว่าวันที่หนึ่งสิบ่ออกไปไสนะคะ
<laughs>
มา มาซุมกันอยู่พี้ล่ะ
ส่วนมากจะอยู่สสรุปเลขอยู่บ้าน หรือบ่ก็
มาเด้อแม่มาเด้อ
มาพี่ก็จั่งกลับจั่งซี้นะ
ให้โยมพ่อโยมแม่ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นติดตามทางช่องแม่เนาะ
ค่ะ
ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำกัน
ค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยงวดว่างหั้นบ่ได้มา มาบ่ทัน
เนาะเพิ่นบ่มาเนาะโอ้ย
บ่รู้ว่าปล่อยเลขเนาะค่ะ
อาจารย์เพิ่นก็อยากให้ได้คุผู้คุคนเด้อค่ะ
อ้อบ่รู้ว่าปล่อยเลข
แม่น
เด้อค่ะ
เป็นหยังคือเป็นหยังต้องว่าไปว่าวันที่หนึ่งเพราะว่าถ้าบ่ว่าเนี่ยว่าตอนเนี้ยคือว่าจั่งใดก็เขาก็ล็อกแน่นอนตั่ว
แม่นค่ะเด้อ
เพราะว่าเจ้ามือเขารออยู่แหม
อืม
เนาะคือแต่ขนาดบ่รอกันที่ว่าเห็นเลขนั่นแค่เที่ยวเดียวเขาไปล็อกไว้ไว้หมดแล้วมันปล่อยมาตัวใดเขาไปซับไว้หมดแล้วอืมมันก็เลยเป็นมันสิพากันไปซื้อยากนะซื้อยากแล้วเจ้ามือเขาสิล็อกเพราะว่าปล่อยเนิ่นๆล็อกแน่นอนตั่ว
ค่ะ
ขนาดบ่เนิ่นก็ <laughs> ก็ยังออกไปหลายแล้วอยู่นี่อยากให้ได้บ่หยังดอกแม่อยากให้บ่อยากให้เขาล็อก
ค่ะ แต่ว่าคิดรู้สึกว่าเลขอาจารย์สิเข้าอยู่เดะค่ะงวดนี้มันสิเข้าตัวใดเท่านั้นล่ะ
ซึ่งสองตัวสามตัว
ค่ะ
ฟัง
เอาของพ่อเราบ่ถ่ายบ่ของโยมพ่อ
นี่ค่ะนี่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 อยู่นำหนูนี่
บ่บ่ถ่ายบ่พ่อ โอ้บ่ของนางน้อยพร้อม
อันมีนาคีพารวย เบิกทรัพย์นาคีโอปอพารวย ค่ะ
เอาพากันเอาให้มันได้งวดนี้หาซื้อให้มันได้เด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้
อ่างวดนี้มันมันใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอาจารย์
พอได้ แม่น คิดว่าทั้งบนทั้งล่างพู้นแม่น
ทั้งบนทั้งล่างมาแน่นอน
แม่น
ค่ะ เอา
เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดให้พ่อเลานี่ไว้ว่าเลาพอใจคือหยังนี่
เดี๋ยว ค่ะ
ที่ว่าเฮ็ดให้เลานี่พอใจก็รอมื้อนั้นเด้อวันที่หนึ่งตอนเช้าเดี๋ยวแม่เลาสิมาติดตามเนาะกับโยมพ่อก็ได้
ค่ะ วันก็วันที่หนึ่งตอนเช้า
มาให้ได้มาให้ได้มื้อนั้นเพราะว่าสิได้นำกันอืมแต่ว่าเป็นหยังคือไป <coughs> บอกจ้อๆเพราะว่าเจ้ามือเขารอตั่วโยมพ่อเดี๋ยวนี้เจ้ามือเขารอเลยล่ะ
อืมเขารออัน <laughs> ว่าหันว่าหันเขาเขาจังๆเลยเนาะค่ะว่าหัน
แม่น รอเลยตั่วแบบว่า
อืม
สามตัวตรงๆมันเข้ายากตั่วแม่ในประเทศไทยเนาะมันอยากเข้ายากอยู่เดะหม้องใดก็ได้ส่วนมากมีแต่สองตัวกับโต๊ด
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่งวดนี้
งวดนี้สิมาสองตัวแม่นบ่ค่ะ
คิดว่าสิสามคือกัน
สามคือกันบ่ป๊าดตัวใดเนาะบาดนี้
แม่น
เอา
สามคิดว่างวดนี้จักสิจักสิตรงหรือสิโต๊ดล่ะ
มาถ่ารุ่นรุ่น วันที่หนึ่งเนาะค่ะ มาถ่ารุ่นอาจารย์เพิ่นสิปล่อย
เนาะ
เพิ่นสิจับคู่ให้เน้นๆวันที่หนึ่ง
เพราะว่าจั่งซี้เพราะว่าแม่เลาว่าเลาสิช่วยอีกแรงหนึ่งนะ
อืมค่ะ
เลาก็ช่วยอีหลี
ได้แล้วฟ้าวซื้อเลยตัวนี้ค่ะ วันที่หนึ่ง
แม่น
<laughs> ได้เลขแล้วโทรซื้อเลย
ช่วยว่าช่วยว่าผู้หนึ่งท่าอยู่บ้านตั่วโทรไปใส่เลยเนาะ
ค่ะ โทรใส่เลย
หรืออันนั้น
ก่อนอั้นเนาะ
หรือซื้อในเว็บบ่ผู้หนึ่งก็กดรอตั่ว
อืมซื้อในเว็บกดรอบเนาะ
เปิดเปิดเว็บเปิดหน้าเว็บรอตั่ว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของพระโต้งนะครับ พระโต้งท่านว่าวันที่หนึ่งตอนเช้านะครับ เพื่อความแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วันที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ แต่พระโต้งเพื่อนย้ำเลยครับว่า งวดนี้มาสามตัวแน่ๆ วันที่หนึ่งครับมารับชมกันครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ